สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ สี่ เดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางนะครับ ก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับลาวทีวีออก สองหกแปด สองแปด นะครับตัวสีแดงนะครับ สองหกแปด สองแปดเนาะ แนวทางชุดวินวันนี้ก็ถือว่าไม่เข้าเนาะเข้าเลขสองเดียววิ่งโลดนะครับ ตัวที่ไม่ได้เน้นเนาะ ส่วนห้าไม่เข้านะครับ ห้าไม่เข้า ก็ถือเข้าวิ่งโลดตัวที่ผมไม่ได้เน้นเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวี นะครับ ครับต่อที่ลาว HD เนาะลาว HD ก็ จุดวินมันก็มาสองตัวแต่มันมาเลขเบิ้ลนะครับเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ศูนย์กับหกนะครับใครนำหกไปวิ่งไปโลดนะไปวิ่งนะครับเข้านะครับส่วนตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับใครนำไปวิ่งไปโลดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ แนวทางของผมผมก็พูดนะครับ ในคลิปนะครับใครที่จะเล่นเลขเบิ้ลนะครับก็ให้เอา เลขเด่นนะครับไปเบิ้ลนะครับอย่างนี้สองสองห้าห้าหกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าเก้านะครับ ก็แต่พูด เสมอนะครับ แต่บางคลิปผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับแต่ว่าหลายๆท่านที่ติดตามก็อาจจะทราบดีนะครับสำหรับแนวทางที่ผมบอกนะครับ แล้วก็อีกตัวก็คือเลขเด่นมาด้วยกันนะครับนี่คือขาดไม่ได้เลยนะครับแต่ท่านจะเบิ้ลท่านก็เบิ้ลได้นะครับเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ ฉะนั้นผมจึงพยายามจับเลขให้น้อยนะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นเบิ้ลด้วยนะครับเล่นเบิ้ลด้วยแล้วก็ เล่นเบิ้ลเล่นตัวเจาะด้วยมันจะเยอะนะครับเลขเด่นมาด้วยกันอย่างนี้เบิ้ลเนี่ยก็หกหกศูนย์ศูนย์นะหกศูนย์เนี่ย มันก็สามชุดแล้วนะครับ สามชุดถามว่าถ้าเรา เล่นบนล่างมันก็เท่าไหร่แล้วครับหก สามชุดไปกลับด้วยนะครับ มันก็จะกลับสองชุดเนาะนะครับ เพราะมันติดเบิ้ล มันก็จะเยอะนะครับ บวกกับตัวที่ผมจับอีกต่างหากนะครับ ฉะนั้นผมจึงพยายามจับเลขให้น้อยที่สุดนะครับถือว่าท่านต้องการเพิ่มเติมไม่จับเอาในชุดวินนะครับ ก็ถือว่าเข้าวิ่งรูดเนาะสำหรับลาว HD นะครับหกกับศูนย์นะครับ <coughs> ตามจริงผมจับให้นะครับ จับไปที่ หกหกศูนย์นะครับ ผมตัดออกให้เหลือหกสองตัวเน้นนะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางเนาะก็วิ่งรูดเนาะนะครับสำหรับ HD นะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ถ้าใครรูดศูนย์ได้รูดศูนย์มันก็ได้ศูนย์ศูนย์อยู่แล้วนะครับรูดหกก็ไม่ได้เนาะได้วิ่งนะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ก็ ชุดวินวันชุดวินวันนี้ใครนำไปวินเข้าเนาะนะครับเจ็ดกับห้ามาตรงๆเลยนะครับ แต่ส่วนตัวที่ผมเน้นนะผมเน้นให้ที่เก้าเห็นสังเกตดูได้นะเน้นที่เก้า หกมาเห็นไหมครับ เนี่ยเน้นที่เก้า หกมา แต่ว่ามันก็ยังไม่มีหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ แต่ว่าผมจับให้ที่หก เก้ากับหกมันก็ได้หกวิ่งรูดนะครับแต่นี้ก็ได้เจ็ดเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ได้จับที่เจ็ดเนาะตัวที่ผมเน้นให้มันไม่เข้านะครับเลขเก้ามันมาเข้าตัวนี้เข้าตัวที่ผมไม่ได้เน้นคือเลขเจ็ด นะครับก็จับให้ชุดเดียวก็คือเลขเด่นมาด้วยกันเจ็ด เก้านะครับ ส่วนตัวอื่นไม่ได้จับเนี่ยตัวที่ผมเน้นสังเกตดูได้ตัวที่ผมเน้นผมเน้นให้ห้าเก้า ห้าเก้าไม่มามันมา เจ็ดห้า สามตัวก็เสียดายในเก้า มาเลขสอง เจ็ดห้าเก้า มันไม่เข้าเก้านะมันเข้าสอง ครับก็ถือว่าเข้าวิ่งรูดนะครับทั้งหมดเลยเนาะนะครับสำหรับแนวทาง รูดก็เข้า HD กับลาวสตาร์นะครับส่วนวิ่งก็ทั้งสองตัวเรา วิ่งเข้าหมดนะครับเข้าหมดทุกแนวทางเลยนะครับ ครับมาตามกันต่อนะครับวันที่ห้าเดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทาง ลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับเรามาดูลาวทีวีก่อนเนาะลาวทีวี วันนี้ชุดวินนะครับ ศูนย์ สาม สอง สี่ ห้านะครับ ศูนย์ สาม สอง สี่ ห้า ศูนย์ สาม สอง สี่ ห้า เลขเด่น ก็คือศูนย์กับสาม ก็เจาะไอ้ชุดเดียวเน้นเน้น เน้นให้ชุดเดียว นะครับเน้นในชุดเดียวส่วนตัวรองก็ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ใครจะเพิ่มเติมอีกตัวก็ได้นะครับศูนย์ ห้านะครับ สามตัวจับให้สองชุดนะครับจับไปที่สี่ศูนย์สอง แล้วก็ห้าศูนย์สอง เน้นในที่เลขศูนย์นะครับ ใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดบิน สำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับ ก็ไปกันต่อที่ลาว HD นะครับ ลาว HD ชุดวินวันนี้ได้ได้ที่เลข สี่เก้าหกเจ็ดแปดนะครับ สี่เก้าหกเจ็ดแปด เลขเด่นก็สี่กับเก้า วันนี้ผมเจาะไอที่สี่หกนะครับ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เจ็ดสี่แปด ครับใครจะเพิ่มเติม ไม่มีแล้วเนาะก็ระวังสี่เก้าตัวหนึ่งนะครับ คือเลขเด่นมาด้วยกัน เพราะตัวนี้ผมจับให้แล้วเนาะมันก็จะเหลือน้อยนะครับ สามตัวนะครับสามตัวจับไปที่ ศูนย์สี่หก เก้าสี่หก จริงผมอยากจะจับเพิ่มเติมให้ตัวหนึ่งก็คือ สี่หกหกนะครับระวังหกหกด้วยนะครับสำหรับ HD หกหกเก้าเก้านะครับ มันชอบเบิ้ลเนาะ HD มันเบิ้ลศูนย์แล้วมันจะเบิ้ลต่อเนื่องหรือเปล่าถ้ามันเบิ้ลต่อเนื่องก็ระวังเลขหกนะครับเนี่ย สี่หกหกเนี่ย เพราะวันนี้ผมเน้นที่เลขสี่ นะครับ จุดลองตามนี้เลยนะครับสามตัว ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์วันนี้ได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ จุดวินเจ็ดเก้า สามสี่ห้า เลขเด่นตัวเดิมนะครับเจ็ดกับเก้าผมก็เน้นให้ตัวเดิมแหละเลขเก้านะครับ ตัวที่ผมเจาะให้ก็คือเก้าสี่สี่เก้าเนาะ จะไปที่เก้าสี่ จุดรองก็คือเก้าสามกับเก้าห้า สามตัวผมจะไปที่ศูนย์ห้าเก้า แล้วก็ สองสี่เก้า ครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์เนาะนะครับก็จะวิ่งโลดนะครับ คือเน้นที่เลขเก้า ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ห้าเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ